Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อยู่กับคอนเทนต์ PlayToy อีกเช่นเคย เป็นคอนเทนต์ที่ผมจะนำของเล่นที่น่าสนใจ และตัวผมสนใจเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็มีของเล่นที่ผมสนใจนะครับ สนใจที่ว่านี่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เรียกว่านะ ไม่ได้สนใจที่ว่ามันดีไซน์สวยหรืออะไรยังไงนะ สนใจที่ราคาครับ อยากรู้ว่ามันแพงอะไรนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าราคามันดูแปลกๆ แล้วก็แพง ไม่รู้ว่าสมเหตุสมผลไหมต้องมาลองประกอบ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค เกริ่นมานานแล้วก็คือเจ้าตัวนี้เลย SD WORLD HERO นะครับผม Onmitsu Gundam AERIAL นะ ก็หลังจากที่ได้รีวิวตัวแรกนะครับ number สามสิบห้า ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สามสิบหก ต่อจากตัวเมื่อกี้ใช่ป่าวะอันนึงนะ number อยู่ไหน เอ้ย ตัวที่แล้วมันเบอร์ สามสิบสี่ ตัวนี้เป็นเบอร์ สามสิบห้า นะครับ ตัวที่แล้วเป็นเอ่อ Gundam Musha เจ็ดสิบแปด จี เอช นะครับ ก็อันนั้นเป็นตัวแรกในไลน์นี่ตัวที่สอง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันออกมา run number ต่อจาก SD WORLD HERO เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่มีเทคโนโลยีใหม่เช่นเดียวกับตัวก่อนหน้านี้ก็คือสกรีนตัว part สีมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะอ๋อแล้วก็ที่บอกว่าแพงแพงจริงนะ ตัวนี้แต่แต่ถูกกว่าตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้าน เอ็กซ์ พี Hobby Store นะครับ ผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่ร้านได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้าโอมิสุกันดั้มแอเรียลตัวนี้กันเลยดีกว่าอ๋อชื่อเรียกยากจริงนะครับ ว่ามันสวยและคุ้มราคาคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ SD World Hero Onimitsu Gundam AERIAL หรือ Onmitsu Gundam AERIAL นะครับ ก็ตอนนี้ต่อดิฟตัดเส้นด้วย Gundam Marker นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้ตัดนาน มาคุยกันเรื่องของ สีและก็ detail นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า อืม ก็ถือว่าแยกสีดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับมุชะตัวที่แล้วนะฮะ ก็ยังมีโทนสีที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังมีสติกเกอร์เยอะนะครับ ตามแบบ SD World Hero เลย จุดขยับนี่ก็ถือว่า ขยับได้ค่อนข้างเยอะกว่าตัวมุชะตัวนั้นนะครับ เพราะว่า ดีไซน์ไม่ได้ติดอะไรมากมาย อย่างน้อยยังมี space ในการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ก็พอจัดท่า action ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แขนก็เนี่ยมีงอได้มีหมุนได้นะครับ ซึ่ง part ไหล่เนี่ยด้วยความที่เป็น aerial part ไหล่กับ part ข้อมือมันถอดได้ แต่ไม่รู้จะถอดไปทำไมนะครับ เดี๋ยวคู่มือก็ไม่บอก บอกแค่ว่าถอดได้อย่างเดียวนะครับ ดาบก็สองเล่มนะครับ อาวุธ แล้วก็สามารถใช้ part ในการแปลงร่างเป็นชูริเคน อ่ะฮะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมมันเก็บไปไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจอ นะครับ ชึบ แล้วก็มีสิงโตหนึ่งตัว ไม่มี mechanic อะไรเลยนะครับ เป็นสิงโตตัวน้อยนะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่าตัวนี้จะถูกกว่าสองตัวที่แล้วนะครับ รู้สึกที่ผมแจ้งไปน่าจะสี่ร้อย ปลายๆนะครับ ก็ พอได้พอได้นะครับ คือจริงๆต้องยอมรับว่าผมรู้สึกว่าประกอบมาแล้วมันดู ดีกว่าที่ผมคิดนะ โดยเฉพาะตรงที่ชอบที่สุดเลยคือผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมผ้าพันคอนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ แต่ก็ติดที่ว่าสติกเกอร์มันเยอะนะครับ เกินราคาไปหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเค ไม่น่าเกลียดมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องจุดขยับก็ขยับได้พอสมควรนะครับ อย่างที่บอกขยับได้พอสมควร action ได้เยอะกว่าเจ้าตัวที่แล้วแน่นอนนะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปฟังช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันแล้วนะครับ ก็ โดยรวมเนี่ยในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้แอบแพงไปหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับ สีแล้วก็ลูกเล่นที่ให้มาค่อนข้างจะน้อยนะครับ จุดขยับก็ไม่น่าเกลียดแต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะครับ ในราคา สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาทเนี่ยหรือ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อยเนี่ยเราได้ high grade ดีๆหนึ่งตัวหรือ เอส ดี ที่เป็น บี บี Legend ครับ ต้องบอกว่าผมจะไม่อันนี้ไม่ได้อวยนะจริงๆพูดจริงๆว่า บี บี Legend นะเป็น เอส ดี ที่ค่อนข้างดีนะครับ หรือเพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะได้ เอส ดี ซี เอส แล้วนะครับ ก็เลยต้องบอกว่ามันอาจจะดูแพงไปนะครับก็พูดกันตรงๆนะครับผม ถ้าเทียบกับ เอส ดี รายอื่น SD World เนี่ย จุดเด่นของเขาเมื่อก่อนคือราคาที่ถูกนะครับ แต่พออัปเกรดมาเป็น SD World รายใหม่ที่ออกมาล่าสุด สาม ตัวเนี่ย ราคาเนี่ยเกินไปเยอะเลยนะครับ เกินเรียกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย บวกๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันแอบแอบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสาย SD World Hero แล้วอยากสะสมให้ครบเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าต่อแล้วมาต่อแล้วออกมาดูดีใช้ใช้ได้นะครับ ดูดีกว่าที่คิดต้องพูดงี้แล้วกัน ก็ถ้ามีใครมีฝีมือทำสีก็มันจะสวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็งั้นตัวนี้ผมจะขอให้คะแนนไว้ที่เจ็ดคะแนนนะครับ หักเรื่องของราคาที่มันดูแบบแพงฉีกมาก อันนี้พูดตรงๆติดราคารับไม่ได้เลย แล้วก็ในเรื่องของสีที่แยกมาน้อยนะครับ แล้วก็จุดขยับที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แล้วก็ลูกเล่นที่ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็การรีวิวเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้ามีความคิดเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.